คุณภาพผสานกับเอกลักษณ์และความโดดเด่นที่เหนือใคร บริษัทอีตันอิมพอร์ตจำกัดครองความเป็นผู้นำด้านการนำเข้ายนตรกรรมชั้นนำที่เปี่ยมไปด้วยเอกลักษณ์และความโดดเด่นสู่ผู้มีรสนิยมเช่นคุณ วันนี้ก้าวสู่ปีที่ 18 ของการเป็นผู้ดำเนินธุรกิจด้านรถยนต์นำเข้าชั้นนำจากต่างประเทศ ภายใต้การบริหารงานโดยคุณพีรสุดตันติยันกุลที่ได้เล็งเห็นต่อการตอบสนองของความต้องการของลูกค้าอย่างครบวงจร จึงได้ทำการเปิดขยายสาขาจนถึงปัจจุบันรวม 5 สาขาได้แก่ สำนักงานใหญ่สาขาศรีนครินทร์ สาขารัชดาภิเษก สาขาสาทร สาขาเชียงใหม่ และสาขาล่าสุดที่จังหวัดขอนแก่น อีตันตอบสนองต่อความต้องการอย่างสูงสุดของลูกค้าด้วยการเปิดศูนย์บริการมาตรฐานแบบครบวงจร ภายใต้ชื่อ อีตัน Excellent Service ด้วยนโยบายการให้บริการอย่างมืออาชีพที่มุ่งหวังสร้างความพึงพอใจ และมอบความสะดวกสบายสูงสุดแก่ลูกค้า ด้วยพื้นที่รองรับการให้บริการสูงถึง 2,500 ตารางเมตร แบ่งสัดส่วนพื้นที่การให้บริการไว้อย่างเหมาะสม สามารถบริการลูกค้าได้ถึง 40 คันต่อวัน หรือกว่า 1,000 คันต่อเดือน ล้ำหน้าด้วยเทคโนโลยีเพื่อการซ่อมบำรุงแก้ไขรถยนต์ที่ได้รับมาตรฐานในระดับสากล โดยอีตันมีเครื่องมือที่สามารถซ่อมบำรุงให้แก่ยนตรกรรมทุกรุ่น ทุกแบรนด์ที่ทางอีตันจำหน่าย โดยสามารถตรวจเช็คทุกระบบด้วยบุคลากรที่ผ่านมาตรฐานการอบรม ในแต่ละหลักสูตรเพื่อพัฒนาศักยภาพในการซ่อมบำรุง ตั้งแต่ระบบเครื่องยนต์ ไฟฟ้า เกียร์และช่วงล่าง ด้วยเครื่องมือตรวจเช็คปัญหาเฉพาะของรถแต่ละรุ่นได้อย่างถูกต้อง และทำการแก้ไขได้อย่างตรงจุดครบทุกรายละเอียด Express Service บริการพิเศษเพื่อให้บริการลูกค้าในกรณีตรวจเช็คปกติ เป็นช่องทางพิเศษสำหรับการให้บริการตรวจเช็คระยะของรถยนต์ สะดวก รวดเร็ว โดยใช้เวลาเพียงแค่ 30 นาที สร้างความสะดวกสบายและประหยัดเวลาให้ลูกค้าเป็นอย่างมาก ศูนย์อะไหล่มาตรฐาน หัวใจสำคัญของบริการและการขายที่มีคุณภาพของอีตันเพียบพร้อมและเปี่ยมด้วยคุณภาพ รวมถึงมีปริมาณมากพอ พร้อม เพื่อให้การซ่อมบำรุงเป็นไปอย่างสะดวกและรวดเร็ว รวมถึงอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ ตอบสนองต่อความต้องการของผู้ที่หลงใหลการแต่งรถยนต์ ได้แก่ วาว ซึ่งอีตันได้รับการแต่งตั้งให้เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการเพียงรายเดียวในประเทศ อีตันมุ่งมั่นในการนำเข้ายนตรกรรมและนวัตกรรมใหม่ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าอย่างต่อเนื่องเสมอมา และในปีนี้ขอแนะนำนวัตกรรมยานยนต์รุ่นพิเศษ 911 Carrera S Range Rover Evoque Alphard Hybrid New Beetle M-Class ตลอดระยะเวลาของการเป็นผู้นำในธุรกิจนำเข้ายนตรกรรมชั้นนำจากทั่วทุกมุมโลกแล้ว อีตันยังให้ความสำคัญกับการรับผิดชอบต่อสังคมด้วยกิจกรรมเพื่อสังคม จากปี 2554 กับโครงการคาราวานอีตันชวนน้องอ่านหนังสือ ด้วยการมอบตู้หนังสือทั่วประเทศจำนวน 55 ตู้ และต่อเนื่องมาจนถึงโครงการอีตัน Drive to Share อีตันมุ่งมั่นขับเคลื่อนการช่วยเหลือ แบ่งปันและสนับสนุนสังคม ด้วยการมอบโอกาสที่ดีสู่เยาวชนผู้ด้อยโอกาสอีกด้วย อีตัน Drive to Share ได้เริ่มขับเคลื่อนความช่วยเหลือถึง 3 กิจกรรมด้วยกันคือ 1. มอบรถเข็นและ3ล้อโยกแก่คนพิการและผู้ด้อยโอกาส 2. ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนชาวไทยที่ได้รับความเดือดร้อนจากมหาอุทกภัยเมื่อปลายปีที่ผ่านมา 3. ก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์และบ้านพักครูแก่โรงเรียนบ้านน้ำพุอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี และในปัจจุบันในปี 2555 อีตันดำเนินการขับเคลื่อนด้วยการเข้าไปแบ่งปันความช่วยเหลือฟื้นฟูโรงเรียนวัดชีปะขาว รัฐราชบูรณะ ซึ่งประสบอุทกภัยมากที่สุดอีกโรงเรียนหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งจะกำหนดแล้วเสร็จในเดือนพฤษภาคมนี้ ถึงวันนี้ด้วยการสนับสนุนของท่านผู้มีอุปการะคุณที่ได้ให้การสนับสนุนต่ออีตันอย่างดีเสมอมา เราขอขอบพระคุณทุกท่านที่ไว้ใจ เชื่อใจและมั่นใจ อีตันจะไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนาคุณภาพและบริการ เพื่อสร้างความมั่นใจและวางใจ และนี่คือบทสรุปที่ว่า อีตันคือผู้นำอย่างแท้จริงของธุรกิจนำเข้ายนตรกรรมชั้นนำทั่วทุกมุมโลก เพื่อให้คุณได้รับความพึงพอใจอย่างสูงสุด เพราะการบริการลูกค้าคือหัวใจของเรา อีตัน Right to Excellence